วันนี้นะคะเพื่อนๆ เคียจะทำ ลาบเป็ดค่ะ ซื้อเป็ดมาจากแมคโครเป็นเนื้อเป็ดสับล้วนเลย จะเอาแบบที่มันมีเครื่องในด้วยมันไม่มีมันหมด หมดเลยอะ่ะ มีก็มีอยู่ถุงหนึ่งแต่ว่าถุงมันขาดเคียก็เลยไม่เอากลัวแบบว่ามันไม่สะอาด ก็เลยซื้อเป็นเนื้อเป็ดล้วนมา ต่อจากนั้นก็เอามาคั่ว เอามาคั่วก่อน คั่วให้แห้ง ไม่ต้องใส่น้ำไม่ต้องใส่อะไรนะ คั่วให้แห้งเลยเนี่ย คั่วให้แห้งแล้วเดี๋ยวเราไปปรุงรสเลย เนี่ยเขาสับมาให้แล้วเรียบร้อยเลย ไม่ต้องมาสับเอง ถ้าเกิดว่ามาสับเองโอ้โห สับกว่าจะแหลก เนี่ยคั่วสุกแล้วนะ แล้วคั่วให้แห้งแล้วเราก็เดี๋ยวไปปรุงเครื่องเลยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะปรุงรสด้วยข้าวคั่ว พริกคั่วค่ะข้าวคั่วคั่วเองนะคะคั่วใหม่ๆเลยหอมๆเลยพริกคั่วพริกก็คั่วเองค่ะคั่วใหม่ๆหอมๆเลยค่ะ แล้วก็ผงชูรสน้ำตาลตัดรสนิดนึง น้ำปลาค่ะ น้ำมะนาวค่ะ หอมค่ะแล้วก็ผักชีฝรั่ง คือเคียไม่ได้ใช้ สะระแหน่เพราะว่าสะระแหน่ซื้อมาแล้วมันเสียง่ายอ่ะมันเน่าไวอ่ะ มันเสีย มันไม่มีก็เลยเอาผักชีฝรั่งแทนผักชีฝรั่งนี่ทำได้ทุกเมนูเลยนะ แกงเผ็ดก็ใส่ผักชีฝรั่งได้ ยำก็ใส่ผักชีฝรั่งได้แล้วก็ ลาบใส่ผักชีฝรั่งได้ผักชีฝรั่งนี่ทำได้หลายเมนูเลยต้มยำต้มแซ่บอะไรเนี่ยใส่ผักชีฝรั่งได้หมดเลย คือผักชีฝรั่งเนี่ยตัวเดียวอ่ะทำได้แทบทุกเมนูอ่ะ เนี่ย ต่อจากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน ข้าวคั่วใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะ แต่เคียร์ใส่แค่พอหอม เนี่ย สุกแล้วเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย นี่ค่ะลาบเป็ดง่ายๆเลย